ยังพอได้ขุดอยู่พี่น้องเอ้ย หน่อยาวเฮาก็หักเอา หน่อสั้นก็ขุดคือเก่าหั่นละ สวยครับ โอ้ อย่างงามนะ เข้ามาป่านี่กะ คนมาเอาเลยเนาะ แต่ว่าก็อย่าดอก เพราะว่าเพิ่นสิเอาแต่หน่อยาวๆ เฮาเนี่ย <laughs> หน่อสั้นเฮาก็เอา บ่ได้ติ สั้นยาวเอาหมด สามสี่หน่อแรกแฮงหมานพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกันคือเก่าครับ เอา งาม สวยครับ สวย โอ้ย งามเลย งามอยู่ จะแข็งว่ะเนาะ มันยังบ่ใหญ่ อ๋อ กำลังแทง โอ้ย ขึ้นเป็นสิบๆ หน่อเห็นบ่ หลายครับเนี่ย ผม
เม็ดน้อยหลาย
เนาะ
สามหน่อสวยๆ จ้า
โอ้ย บางคนมาเอาแล้วตอนนี้ ไม่เต็มเนี่ย เอาแต่ละหน่อ
หน่อหน่อค่ะ
สองหน่อ หน่อนั่งดินยังมีอยู่พี่น้อง โอ้ ขาวจั๊วะ โอ้ย หน่อสวยๆ เอาให้หมด สามหน่อ เอามานอน โอ้ สองหน่อ สวย อ่อนๆ โอ้ เสียดายเนาะ นี่เนาะ เออ อย่างงาม โอ้ อย่างงาม โอ้ย สับอย่างเดียวมื้อนี้ ไปก็เข้ามาแบบยาวๆ อะ เข้าไปหมดล่ะ เหลือแต่หน่อ มันก็ดีตัว เอาหน่อแล้วมันจะคัก มันจะแซ่บ งามครับ
โอ้ ให้หลาย
เขียวล้วนพี่น้อง โอ้ กอนี่ก็ 10 กว่าหน่อ สองหน่อ โอ้ อย่างคัก เขียวล้วนก่อนนี่ อย่างสวย เอายาก สุดเอื้อม อ๋อ อ่อนๆ ขุดอย่างเดียวมันพี่น้อง สุดสวย
มีสองหน่อเลย หน่อน้อยของผัก
โอ้โห เอาเลย สุดสวย สุดสวย แดดแต่เช้า เมื่อวานนี่ว่าฝนตก มื้อนี้แดดออก
นี่เลย
สวย เจ้าหน่อสูง เอาหน่อสั้น นี่เต็มซอบ เอา เบิ่งเอา หลายกว่าเก่าแล้วเบิ่ง โอ้ย กองท่วมหัว กองอีเล่ ทั้งหน่อดิน หน่อดินก็มีพี่น้อง หน่อดินหลายมื้อนี้ งามๆ อันนี้หน่อดินเด้นี่ ล้วนๆ เลย หน่อสั้นหน่อยาวเต็มหมดมื้อนี้